TVDO นิทานสนุกสนุกสำหรับทุกเพศทุกวัย ฟังแก้เหงาหรือก่อนนอนกันนะคะ ให้แง่คิดและคติสอนใจในการใช้ชีวิตที่ดี เราเริ่มมาฟังกันได้เลยนะคะ นิทานเรื่อง กำพร้าแมวป่า เป็นเรื่องราวของลูกชายสามพี่น้อง ที่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งสุดท้ายของพ่อ หลังจากที่เขาเสียชีวิต โดยเฉพาะลูกชายคนเล็กที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น และความกตัญญู แม้ว่าจะถูกมองข้ามจากพี่ชายและผู้อื่น ผ่านการใช้ดาบถุงหนังแมวป่า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถและสติปัญญา นิทานนี้สอนถึงคุณค่าของความซื่อสัตย์ ความพยายาม และการยอมรับในความสามารถของผู้อื่น แม้ว่าจะดูด้อยในสายตาคนอื่นในตอนแรก นิทาน กำพร้าแมวป่า การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายชราคนหนึ่งมีลูกชายสามคน เขามักพาลูกชายทั้งสามไปดูไร่นา แต่จริงๆแล้ว เขาไม่ได้พาไปดูไร่นา แต่เขาพาไปดูฮวงจุ้ย ที่ที่จะใช้เป็นหลุมฝังศพ ที่จะเตรียมไว้สำหรับตัวเอง เมื่อพบที่ที่เหมาะสมแล้ว เขากลับบ้านและบอกลูกชายทั้งสามว่า พ่อบอกพวกเจ้า ถ้าพ่อตายเมื่อไหร่ พวกเจ้าต้องซื้อควายขาว และควายเขียวมาเชือดทำพิธีศพให้พ่อ อย่าแบกศพพ่อ แต่ให้ห่อศพพ่อด้วยหนังควายขาว แล้วเย็บให้แน่น ลูกๆทั้งสามคน จูงศพพ่อไปตามทางที่พ่อเคยพาไปดูไร่นา จูงไปจนกว่าหัวควายจะหลุด แล้วฝังพ่อตรงนั้น เวลาผ่านไปไม่นานหลังจากนั้น พ่อก็เสียชีวิตลง ลูกชายทั้งสามร้องไห้โศกเศร้า และทำตามคำสั่งพ่อ โดยซื้อควายขาวและควายเขียวมาเชือด หนังควายขาวเก็บไว้ ส่วนหนังควายเขียวแบ่งให้ชุมชน พวกเขาห่อศพพ่อด้วยหนังควายขาว เย็บแน่นหนา แล้วจูงศพพ่อไปตามทางที่พ่อเคยพาไป พวกเขาจูงศพไปจนเที่ยงวัน หนังควายยังไม่หลุด พี่ชายคนโตกล่าวว่า หนักเหลือเกิน ถึงตรงนี้แล้ว ยังไม่หลุด ฝังพ่อที่นี่เลย ถ้าไม่ฝัง ฉันจะกลับบ้านแล้ว แล้วเขาก็วิ่งกลับบ้านไป พี่ชายคนกลางและน้องชายคนเล็ก จูงศพต่อไปจนพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า แต่หนังควายยังไม่หลุด พี่ชายคนกลางกล่าวว่า น้องเล็ก พี่ใหญ่หนีไปแล้ว เหลือเราแค่สองคน ใกล้มืดแล้ว ฝังพ่อที่นี่เถอะ ถ้าไม่ฝัง เธอจูงไปคนเดียว น้องชายคนเล็กน้ำตาไหล และกล่าวว่า ทำไมพี่ทั้งสอง ไม่เชื่อฟังคำสั่งพ่อ พ่อบอกว่าต้องรอให้หัวควายหลุด ถึงจะฝังได้ พี่หนีไปแล้ว ฉันจะจูงต่อ เขาจูงศพไปเพียงลำพัง และไม่นานหนังควายก็หลุดออก เขาขุดหลุมและฝังศพพ่อ ในสถานที่ที่เหมาะสมตามคำสั่งพ่อ ต่อมาไม่นาน ในเมืองนี้มีเจ้าพระยาผู้ปกครองเมือง มีลูกสาวชื่อนางล่า เธอได้ป่วยหนัก จนไม่มีใครรักษาได้ อยู่มาวันหนึ่ง ยมทูตได้มาเข้าฝันนางล่าว่า เจ้าได้รับพรให้แต่งงานกับลูกกำพร้าสามพี่น้องที่อยู่บนเขา ให้พ่อของเจ้าไปเรียกพวกเขามา ใครรักษาเจ้าได้ เจ้าจะแต่งงานกับคนนั้น ดังนั้นนางล่าจึงได้บอกพ่อ เจ้าพระยาจึงได้เรียกลูกกำพร้าทั้งสามพี่น้องมา พี่ชายคนโตและคนกลางพยายามรักษาแค่ไหนก็ไม่หาย เหลือแค่น้องชายคนเล็ก เขากล่าวว่า ถ้าผมรักษาน้องล่าหาย ผมไม่ขออะไร ขอแค่หวีที่ใช้หวีผมของท่านได้ไหมครับเจ้าพระยา เจ้าพระยาตอบว่า ถ้ารักษาลูกสาวข้าได้ จะให้หวี น้องชายคนเล็กได้ใช้เขาควาย ที่เป็นเขาของควายตัวสีขาวที่ใช้ในงานศพพ่อนำตะเกียงมาเผาสามครั้งบนฟ้า สามครั้งบนพื้น แล้วนำหยดน้ำในนี้มาหยอดใส่ปากของนางล่าสามหยด ทันใดนั้น นางก็หายป่วย และกลับมาแข็งแรงทันที น้องชายคนเล็กกล่าวว่า ผมรักษาน้องๆหายแล้ว ขอหวีตามสัญญาครับท่านเจ้าพระยา เจ้าพระยาตอบว่า หวีของข้าจะเก็บไว้ให้ลูกหลาน ข้าให้เจ้าไม่ได้ ดังนั้น น้องชายคนเล็กกลับบ้านด้วยความผิดหวัง เขาทิ้งตะเกียงและเขาควายลงหลังคอกและฉี่รถมัน ทันใดนั้น นางล่ากลับมาป่วยหนักอีกครั้ง จนเกือบตาย ลูกชายคนโตของเจ้าพระยากล่าวว่า ท่านพ่อท่านไม่ให้หวีตามสัญญาให้เขา ตอนนี้น้องๆกลับป่วยหนักกว่าเดิม เจ้าพระยาตอบว่า ถ้าเช่นนั้น เจ้าไปขอร้องให้ลูกกำพร้ามารักษาอีกครั้ง ข้าจะให้หวี ลูกชายคนโตของเจ้าพระยาไปขอร้องกำพร้าแมวป่า กำพร้าแมวป่า กล่าวว่า ผมไม่มีอะไรจะรักษาแล้ว ผมรักษาครั้งแรกสำเร็จ แต่พ่อเจ้าโกหก คราวนี้ผมคงรักษาไม่ได้ ลูกชายคนโตของเจ้าพระยาร้องขอว่า ครั้งก่อนเป็นความผิดของพ่อผม คราวนี้ผมสัญญาว่า ถ้ารักษาหาย พ่อจะให้หวี ถ้าไม่ให้ ผมจะให้เอง น้องชายคนเล็กจึงใช้ตะเกียง และเขาควายอีกครั้ง มาหยอดน้ำให้นางล่าจนหายป่วย เธอกลับมาแข็งแรง เจ้าพระยายอมมอบหวีให้ และมอบลูกสาวนางล่าให้เป็นภรรยาน้องชายคนเล็กของสามพี่น้องกำพร้า และเจ้าพระยากล่าวว่า เจ้ามีความสามารถสูง ที่ฝังศพพ่อได้ดี เจ้าจะได้หวีนี้ แต่ห้ามให้พี่ชายเจ้าจับดู เพราะพวกเขาขาดความสามารถ เมื่อพี่น้องสามคนกลับบ้าน พี่ชายคนโตและคนกลางกล่าวว่า เจ้าพระยาพูดอย่างนั้นก็เถอะ แต่น้องได้หวีแล้ว เราเป็นพี่ขอดูจะไม่ได้หรือ ให้เราดูหน่อย น้องชายคนเล็กตอบว่า ไม่ได้ เจ้าพระยาบอกว่าห้ามให้พวกเจ้าจับดู กลัวฟ้าจะมาแย่งชิงไป ฉันฝังศพพ่อได้ดีจึงมีคุณสมบัตินี้ พี่ชายทั้งสองพยายามแย่งจับดู ทันใดนั้น ฟ้าร้องคำราม และได้ผ่าอย่างรุนแรงจนกระทบกระเทือนพาพี่น้องทั้งสามคนหายไปกับคลื่นลมแรง พี่ชายคนโตขาดความสามารถจึงตายในทันที พี่ชายคนกลางที่เคยจูงศพพ่อเกือบถึงที่ฝัง มีความสามารถมากขึ้น จึงไม่ตาย แต่ถูกฟ้าผ่าไปอยู่กับจักรพรรดิยักษ์ ส่วนน้องชายคนเล็กที่ฝังศพพ่อได้ดีไม่ตาย เขากลายเป็นแมวป่าตัวน้อย อาศัยอยู่ริมน้ำ ส่วนวิญญาณของพ่อที่ตายไป เพราะได้ฮวงจุ้ยฝังศพที่ดี จึงมีความสามารถพิเศษ คิดว่า อยากจะช่วยลูกชายคนเล็กของข้าให้ได้ดีต้องทำอย่างไรบัดนี้ เขาจึงมาเข้าฝันเจ้าพระยา ให้ปล่อยลูกสาวทั้งสามคนของเจ้าพระยาไปหาคู่ครอง เจ้าพระยาบอกลูกสาวว่า พวกเจ้าไปตามแม่น้ำใครเจออะไรให้แต่งงานกับสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นงู แมวป่า เสือหรือหมี ตามโชคชะตา ลูกสาวทั้งสามนั่งแพไปตามแม่น้ำ ลูกสาวคนโตไปเจอแมวป่าถาม และร้องใส่ว่า อุย แมวป่าสกปรกอย่างเจ้า ฉันจะแต่งด้วยได้อย่างไร ฉันจะไปหาคู่ที่หล่อเหลา เธอจากไป ลูกสาวคนกลางไปเจอแมวป่าถามอีก และร้องว่า ฉันสวยขนาดนี้ จะแต่งกับแมวป่าได้อย่างไร เธอก็จากไป ลูกสาวคนเล็กนางล่าออกจากบ้านไป สุดท้ายก็ไปเจอแมวป่าถามเหมือนกัน และนางล่าก็ตอบอย่างพึงพอใจว่า เจ้ามาทำอะไรที่นี่ แมวป่าตอบว่า ข้ารอหญิงสาวที่มาหาคู่ ถ้าเจ้าไม่รังเกียจ จะแต่งกับข้าแมวป่านี้ไหม นางล่าคิดว่า พ่อบอกให้เจออะไรก็แต่งกับสิ่งนั้น ตามโชคชะตา ข้าจะแต่งกับแมวป่า เธอจึงพาแมวป่ากลับบ้าน ลูกสาวคนโตได้สามีหล่อราวเทพเจ้า ลูกสาวคนกลางได้สามีหล่อราวมังกร แต่ลูกสาวคนเล็กได้สามีแมวป่าขี้เหร่ เจ้าพระยาเห็นลูกสาวคนโตและคนกลางได้สามีหล่อแล้ว ดีใจ แต่ร้องใส่นางล่าว่า เจ้าได้สามีแมวป่าสกปรก ชีวิตเจ้าไร้ค่า นางล่าตอบว่า พ่อบอกให้แต่งกับสิ่งที่เจอ ฉันเจอแมวป่าก็ต้องแต่ง สามีแมวป่าอาจรักฉันได้ อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าพระยาอยากได้บ้านเก้าขา เขาบอกลูกเขยทั้งสามว่า ไปสร้างบ้านเก้าขาให้ข้า ใครทำได้สวยที่สุดจะได้เป็นจักรพรรดิ ลูกเขยคนโตและคนกลางตื่นเต้นว่าสามารถทำได้ ส่วนกำพร้าแมวป่ากล่าวว่า ข้าจะไปหาไม้มาสร้าง เจ้าพญาเยาะเย้ยว่า แมวป่าอย่างเจ้าจะตัดไม้ได้หรือ กลัวไม้จะทับตาย ลูกเขยคนโตและคนกลางสร้างบ้านจากใบกล้วยและไม้ไผ่ ให้เจ้าพระยาไปพักได้ แต่คืนนั้นวัวและม้ามากินใบกล้วยจนบ้านพังหมดลง เจ้าพระยาตื่นมาเห็นท้องฟ้าสว่างและร้องว่า บ้านอะไรกัน ว่ารายลูกเขยทั้งสองแก้ตัวว่า ท่านพ่อตา ท่านอย่าเผลอหลับวัวและม้ากินใบกล้วยหมด ส่วนแมวป่า ใช้ดาบถุงหนังแมวป่าขุดดิน และสร้างบ้านหินเก้าขาที่สวยงามริมน้ำ เขาบอกเจ้าพระยาว่า ข้าสร้างบ้านเก้าขาให้ท่านได้แล้วพ่อตา ลองไปดู เจ้าพระยาขี่ช้างไปดู เห็นบ้านสวยงามจนช้างตกใจ เขาตกช้างและหนีกลับบ้านด้วยความกลัวว่า ใครบางคนจะมาแย่งตำแหน่งจักรพรรดิถึงรีบร้อนพาบริวารหนีไป นางล่าตามพ่อกลับมา และบอกว่า บ้านนี้แมวป่าสร้างให้ท่าน ท่านหนีทำไม เจ้าพระยาจึงใจเย็นลง และย้ายครอบครัวไปอยู่ที่บ้านใหม่กำพร้าแมวป่า เวลาต่อมา เพราะด้วยความเกลียดชังที่มีต่อกำพร้าแมวป่า เจ้าพระยาก็ยังไม่ยอมรับว่าเป็นลูกเขยของตนเอง ดังนั้นเจ้าพระยาจึงได้บอกลูกเขยทั้งสามว่า พรุ่งนี้ไปหาปลาตัวใหญ่มาให้ข้า ใครหาได้ตัวใหญ่ที่สุดจะได้เป็นจักรพรรดิ ลูกเขยคนโตและคนกลางไปตีตาข่าย ส่วนแมวป่าใช้ดาบถุงหนังแมวป่าขุดน้ำจนได้ปลา ค่ำแลงมา ลูกเขยคนโตกับลูกเขยคนกลางหาปลาทั้งวัน ได้มาเพียงปลาตัวใหญ่ขนาดนิ้วก้อยสองสามตัวเท่านั้น แล้วก็ได้มาพบกับชายหนุ่มรูปงามดั่งเจ้าชาย แบกปลาฉลามตัวใหญ่สองสามตัวมา แต่ลูกเขยทั้งสองไม่รู้เลยว่านั่นคือกำพร้าแมวป่า น้องเขยของพวกเขาเอง ทั้งสองทำท่าทางอยากได้ปลาฉลามตัวใหญ่นั้นเหลือเกิน สุดท้ายกำพร้าแมวป่าจึงจำเป็นต้องขายปลาให้กับพี่เขยทั้งสอง โดยตัดจมูกและหูของพี่เขยเป็นค่าซื้อปลาเขา เมื่อทั้งสามกลับมา เจ้าพระยาชื่นชมลูกเขยคนโตและคนกลางที่นำปลาใหญ่มา ส่วนเห็นแมวป่านำปลาซิวตัวน้อยมา เขาเยาะเย้ย แต่แมวป่าเผยว่า ผมขายปลาให้พวกเขาเพื่อแลกกับจมูกและหูของพวกเขา เจ้าพระยาเห็นลูกเขยทั้งสอง เสียจมูกและหู จึงโกรธแมวป่าว่า เจ้ามีเล่ห์เหลี่ยมหลายน้อ เป็นคนบ่อดี แล้วไล่หนี แมวป่าจึงได้มาสร้างบ้านเก้าขาอีกหลังบนเขา และบอกนางล้าว่า อย่าเปิดประตูจนครบ สิบสาม วัน แต่นางล้าเปิดประตูเร็วเกินไป เสียงดังไปถึงจักรพรรดิยักษ์ เขาส่งสายลับสองคนไปดู และกลัวว่าบ้านนี้จะเป็นของศัตรู จักรพรรดิยักษ์จึงได้ส่งพี่ชายคนกลางของกำพร้าแมวป่าตอนนั้น ที่เคยถูกฟ้าผ่าพาไป มาโจมตีกำพร้าแมวป่าด้วยหอกทองแดง พี่ชายคนกลางแทงหอกทองแดงใส่ที่หลังกำพร้าแมวป่า กำพร้าแมวป่าร้องว่า ข้าจะตายแล้วนางล้าของข้า นางล้ารีบมาเตือนว่า พี่แมวป่าค่ะ พี่อย่าลืม ตอนนั้นพี่จูงศพพ่อไปฝังอย่างดี วิญญาณพ่อบนสวรรค์ยังคุ้มครองพี่อยู่ ไม่ให้พี่ตายง่ายๆ พี่อย่าลืม อย่าลืมดาบถุงหนังแมวป่าของพี่สู้กับมันเลย ดังนั้นกำพร้าแมวป่าจึงนึกขึ้นได้ แล้วชักดาบของเขาออกมาปัดหอก และจับพี่ชายคนกลางของเขาได้ เมื่อได้ยินคำพูดจากนางล้า พี่ชายคนกลางของกำพร้าแมวป่าก็นึกขึ้นได้ เขาจ้องมองหน้ากำพร้าแมวป่าอย่างแน่วแน่ และตระหนักว่านั่นคือน้องชายคนเล็กของตนเองจริงๆ แต่ทำไมถึงมาทำสงครามกันได้ พี่ชายคนกลางของกำพร้าแมวป่าถามว่า น้องเอ๋ย น้องชายของข้า เจ้าเป็นน้องข้าจริงหรือ ข้าคือพี่รองของเจ้า กำพร้าแมวป่าหยุดชะงัก และถามถึงอดีตบางอย่าง สมัยที่พี่น้องทั้งสามเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน จนกระทั่งฟ้าผ่ามาแยกทางพวกเขา ทำให้พี่ชายคนโตต้องตาย และทำให้น้องชายทั้งสองที่เหลือต้องพลัดพรากจากกันจนถึงทุกวันนี้ จากนั้นพวกเขาร้องไห้และกอดกันอย่างสุดซึ้ง เขาพาพี่ชายกลับบ้าน และยุติการต่อสู้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป นิทาน กำพร้าแมวป่า สอนถึงความสำคัญของความกตัญญูและความมุ่งมั่น ผ่านลูกชายคนเล็กที่ยึดมั่นในคำสั่งของพ่อ แม้ถูกมองข้าม เขาใช้สติปัญญาและดาบถุงหนังแมวป่า เพื่อสร้างชีวิตที่ดี และได้การยอมรับจากครอบครัวและผู้อื่น เรื่องนี้เน้นว่า ความสามารถที่แท้จริง และความซื่อสัตย์สามารถเอาชนะความท้าทาย และเปลี่ยนมุมมองของผู้อื่นได้